ตัวนี้จะเป็น ตัวปรับเอียงองศานะครับ อันนี้คือรั้วสำหรับซอยไม้นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์รั้วตัดนะครับ สามารถปรับองศาในการตัดไม้ได้นะครับ ใบเลื่อยของโต๊ะเลื่อยรุ่นนี้สามารถเอียงทำมุมปรับองศาได้นะครับ จะมีชุดปรับอยู่ที่ด้านหลังนะครับ จะมีตัวหมุนปรับใบเลื่อยขึ้นลงนะครับ รุ่นนี้เพิ่มความกว้างในการซอยขึ้นมาอีก 60 เซนนะครับ เราสามารถที่จะขยายความกว้างได้โดยปลดล็อกที่อยู่ด้านใต้เครื่องนะครับ